สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวหนองประจักษ์นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งของ จังหวัดอุดรนี่แหละค่ะโอ้ยดูดิ น้องฟอนเหมือนฝนจะตกเลยอะ เราต้องรีบไปกินข้าวแล้วปะ มุดก่อนมุดก่อนสวัสดีครับ เป็ดกาบกาบ แม่เป็ดมีลูก หนึ่งตัวสองตัว ฟอนไปไหนน่ะ สองตัวอันนี้แม่เป็ด สามตัวสี่ตัว มีลูกเป็ดสี่ตัว โหกอดแม่เป็ดเดี๋ยวเราไปกอดลูกเป็ดดีกว่ามั้งฟอน เธอกอดมันไม่ได้หรอก <laughs>
ต้องได้นั่งก่อน
เออ น้องเป็ดก็อ้วน นี่ค่ะดูบรรยากาศ ส่วนตรงนั้นเป็นโรงพยาบาลศูนย์อุดรค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนู้น ตึกทั้งแถบ เป็นโรงพยาบาลศูนย์อุดรทั้งหมดเลยค่ะ สวยมากค่ะบรรยากาศ
แม่มันจะมีที่หนึ่ง
ปะ มาลูกมา
กินข้าวกัน
ไหนดูสิไหนดูสิ
มันจะมีที่หนึ่ง ที่หนูไปพิพิธภัณฑ์อ่ะ
ส่วนตรงนู้นค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ จังหวัดอุดร โอ้ยมามาน้องฟอนมาป้าไปกินข้าวลูก
พิพิธภัณฑ์จังหวัดอุดร
อุ้ยอะไรอ่ะปลาเหรอ
ปลาทูน่า
เอ้าแดดออกด้วย โอ้ย ดูสิดูสิ
อะไรอ่ะ
มีปลาเปล่า โอ้
แม่ดูนู่นอันนั้นคืออะไร ไปกินข้าวกันเอาปูนั่งรอเลย
ปู่ก็สูบบุหรี่ โอ้ยมีน้องเล็กอีกตัวหนึ่ง
สองตัว
สองตัวเหรอ น้องเล็ก